สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มี FC มาจากเชียงของครับวันนี้จะปามีเมนูมานำเสนอมีเมนูอย่างก็
ลาบปลาบึกครับผม
ลาบปลาบึกเอาแบบลาบแบบไหนลาบแบบ ดิบหรือลาบซุป
ลาบดิบครับ
ลาบดิบลาบคั่วมีนะครับ
ครับผม
ลาบคั่วมีปลาบึกนะครับ ต้องเราต้มหัวปลา
ครับ
โอ้โหต้มหัวปลาบึกหัวใหญ่เลยครับขอบคุณ FC เดี๋ยวแนะนำชื่อเดี๋ยวผมจะจำชื่อผมได้
ครับสวัสดีครับชื่อนิ้วครับ
น้องนิ้ว
ครับชื่ออาร์มครับผม
น้องอาม
เฟิร์สครับ
น้องเฟิร์สนะครับ
ชื่อน้ำครับ
น้องน้ำ
ชื่อเค้กครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวผมลืมจำชื่อผมได้แต่ว่าวันนี้ก่อนจะไปได้จะให้ดูครับผมชอบอันนี้มากไฮไลท์ของ จังหวัดเชียงของเขานี่ครับมาครับ นี่เป็นมากับ รถคู่ใจครับไปเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปช็อปของที่ตลาดกันนะครับไปตามไปเลยครับ
สี่แล้วครับ
<laughs> นี่ครับเท่มากเลย ปีใหม่โรงเรียนยืมขี่สัก <laughs> ปีใหม่ยืมขี่สัก2 วันเนี่ยนี่นะเนี่ยสุดยอดเลยครับเนี่ยได้ใจเลยนะครับไปแอลดูครับไป <laughs> ลาบปลามึกไม่ได้กินเมิน10 ปีเลย ถ้าเคยกินกับอยู่โซนเพศสมเป็นนักอีสานนั่นก็อาจจะเป็นลาบซุกไงนี่ครับบรรยากาศครับ สวัสดีครับ ไป ครับผมภารกิจเท่ากันเรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องตามไปดูอย่างก็ ลาบปลาบึกโอ้สูตรบาวเชียงของทั้งนั้นเลยครับนี่ครับสุดยอดเลยครับตามกันไปต่อครับนี่ครับ ซื้อของมาแล้วเนาะแต่ว่ามันมาได้เดินดูไหนตลาดนะครับไปคนว่าโรงเรียนครับว่าผมอยากครับแล้วกันนี่ <laughs> เดี๋ยวโรงเรียนจะเป็นคนครับนะครับนี่ลองดูครับนี่ครับสุดยอดเลยครับ เท่มากเลย ว้าวเจ๋เว้ย จริงต้องหาไปสักคันเนาะแบบสองแบบว่า มันมีรถบ้านที่ไหนเห็นบ้างเห็นบ้างตรงนี้ครับแล้วก็แต่ว่าต้อง ใส่เบาะใส่หลังคาใส่หลังเบาะโอเคเลยครับนี่บรรยากาศ อำเภอเวียงเชียงรุ่งตอนเย็นๆครับไม่ได้กินมาเมื่อเนอะลาบปลานะลาบปลาบึก
ครับปลาบึก
ปลาบึกนะครับเชียงของนี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องปลาบึกครับถ้าว่าไม่เอาเชียงของเนี่ยมันจะเจอปลาบึกตลอดก็จะขายปลาบึกอยู่ตรงข้างทางกันเนาะเพราะว่าเป็นแหล่ง
ครับ
เป็นคำควรกับว่าใจหายนะครับแต่ก่อนแหล่งแพร่ปลาบึกนะครับเราที่ตามนะครับครับนี่ครับปลาบึกจากเชียงของนะปลาขึ้นชื่อของทางอำเภอเชียงของครับนี่ครับ บ่าว เชียงของจะมาลาบเมื่อจิ้มมานี่นะลาบ สุดมือเอาเลยครับ แต่มันจะบ่มีก็หรือว่าจะมีถ้ามีผมจะไปหากระเทียมอย่างมาเฮ้ย ลาบมีสองแบบนะครับลาบดิบเลยเนาะ เขาลาบดิบแต่เขาจะมีเครื่องมีกับมีพวก ทางเหนือเขาเนี่ยกับ บางที่ผมก็ไม่ขิงทอดด้วยนะขิงหรือว่าจะเอามีได้กระเทียม
เนี่ยมาหอมแดงนะ
หอมแดงกันปอเนาะเนี่ย จะไข่มีครับนี่ จิ้นมันงามขนาดเลยครับ สูตรที่ขอแล้วก็ สูตรพริกลาบอย่างลุงเด่นนี่ลุงเด่นจะ วันนี้ว่าเนี่ยของย้ายที่ตามคลิปก่อนนะครับไอ้พริกชุดเครื่องเทศวันนี้จะหอมมากนะครับ เขาจะคั่วเองเลยเดี๋ยวจุดเตาแป๊บนึงนะครับ
เวลาที่ใส่กับมีดเนี่ยแล้วเขาล้ำเลย จะได้เงี้ยคนเดียวในเรื่องนี้
ครับเป็นสูตรของทางเชียงของบนนะลาบยังง้อลาบปลาหนังใส่ขิง <laughs> ตอนลาบจะใส่ขิงด้วยครับนี่ครับสูตรลุงเด่นเหมือนเคยชิมนี่ครับก็เดี๋ยวจะเอามีใส่ แล้ววันนี้เขาจะมาลองชิมนี่ครับ จิ้นแดงๆลาบเหนียวๆเนี่ย จิ้นมันแดงจิ้นมันงามขนาดเนาะ หัวมันนี่กับต้มกับเจ็ดน้อยๆนะครับต้มแบบหม้อใหญ่เลยแหละ ความอร่อยมันต้องเป็นเคล็ดลับในการทำลาบปลาต้องใส่ ขิงนะครับนี่ ครับคลิปนี้ยาวๆไปเนี่ยมีน้องใหม่มาสมทบคนรายงานตัวแล้วครับน้องอย่างก็ น้องแคนน้องแคนแล้วมีคนแล้วไม่ไหนเห็นตะกี้ น้องเว้นนะมาละมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าน้องแคนเนี่ยเป็นเชฟอยู่เชียงของเหมือนกันนะเฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวจะให้น้องมันซับหัวปลาครับเพราะว่าหัวปลาบึกนี่มันก็จะซับยากหน่อยนึงนะครับคลิปนี้กันยาวๆกันไปเลยครับ นี่หัวปลาบึก สุดยอดนะครับหัวใหญ่ๆนะ สุดยอดไปแขนเอาไปซับไปละ เอ้ยกินลาบไปลาบดีกว่าพอแล้วกัน ครับ เดี๋ยวเอาใส่ในทานกันเลยครับเนี่ย
เอาหม้อใส่น้ำมา
ครับ มาแล้วครับ
เข้าเลยนี่
มีโอ้เอามีดหลังบ้านนี่ก็หามีในรถจี๊ปผมบอกจะแข็งหน่อย ครับ
เนี่ยครับ
มีเดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มกันมันเนาะ ครับ
เอาไปไว้ไกล
ต้องฝนกับมีด <laughs> มันจะมีปังตอตัวใหญ่ที่อยู่ <laughs> แกงส้มอันนี้มาแบบสูตรเมืองแต่เนี่ยพ่อน้องมันบอกว่าเอาแบบแกงส้มเมืองใส่ใบส้มปล่อยครับ โปรดมีดกันคำนี้เลย ยินดีต้อนรับทุกคนเนอร์ไผ่ออกมาเอลใจหายกับยินดีต้อนรับบ้านลุงเด่นนี่ครับ จัดกันเลยครับจัดกันเมนูกัน โรงเรียนกับเปิ้งใจอย่างเดียวเปิ้งใจรถตัวนี้แหละ <laughs> เปิ้งใจรถที่มานะครับ มันคมแหละแต่ผลนั้นมันหายเป็นขี้เมี่ยงได้มันนั้นผมฝนไว้คมละ มีดมันเป็นมีดไอ แต่มีดนี่คมนะ ระวังคมขนาดนั้น ครับปรึกษาหารือกันเรื่องเครื่องเทศ <laughs> วันนี้เชฟมาจากไอ้เจ้าของต้องเอาแบบว่าอร่อยสุดๆ <laughs> ใส่บอกไฟนักๆมันจะเด้าล่ะ <laughs> ครับพริกลาบปลาจึงเฮือนลำนี่มันต้องคั่วเองคั่วใหม่นะครับน้ำมันคั่วเองเลยนะครับ ครับ น้องน้ำเป็น ครัวเองเครื่องเทศมันเฮาเนี่ยครับชุดนี่ชุดของยายนั่นน่ะที่ว่ามี13ชนิดเลยนะ ใส่มี13ชนิดอยู่ในหมดครับแต่มาอย่างเฮาออกเนาะที่มันอาจจะเหม็นนั่นนะเป็นพวกใบกะวานเหรอ หรือว่าดีปีไปใส่เนาะ แต่ว่าถ้าดีปีเนี่ยถ้าใส่ลาบหมูใส่ลาบควายล้ำนะ
ครับล้ำเนาะ
แต่ถ้าใส่ลาบป่านี่มันเปิ้งเนาะ
จะบอกเรียกควายมาบ้านผมคนเนี้ย
เขียงมาเลยอะเอาหนังมาฝากด้วยนะ
บ้านค้าหนังควาย
หนังควายจีอ่ะ
ก็มามันก็ต้องเปี้ยออก
ก็มันจะมานั่งมาสักกิโลเนี่ยก็เขาก็มาซับกระโดดเคี่ยวกันดุมนับดุมนับนี่กัน มองกันแล้วครับ นี่ใช้เวลานี่นะครับสังสรรค์กันแต่เย็นๆนะครับ เครื่องเทศบะแควน พริกแยกคั่วต่างหากเนาะ ถ้าเป็นสูตรลาบป่านี่เพิ่นจะมาใส่เครื่องเทศอย่างพวกนี้มันหนักเนาะเพราะมันเหมือนเนื้อหรือหมูเนาะ นี่เอาไปทำเป็นต้มส้ม ต้มส้มปลาบึกนะ ครัวเขาครับ คั่วพริกใหม่ๆ คั่วเครื่องเทศใหม่ๆสุดยอดเลยครับหอม
ไป
คั่วเองหอมๆนะครับ บรรยากาศใจได้เลยครับวันนี้นะครับ ครับผมนี่น้ำเดือดๆแต่ว่าสูตรของน้องบ่าวเพิ่นจะ เขาต้องใช้หนังก่อนนะครับเอาหนังเนี่ยให้ผมดูหน่อยหนังต้องหลากสายครับ เอาไปลวกแล้วก็จะเอามาซอยฉลาบเนาะ
ครับผมถูกต้อง
นี่ครับเป็นสูตรครับแล้วก็พอสุกมาก็จะเจียวหอมแดง ผมถามว่าเอาใส่หอมกับหอมขาวก็ไปใส่เนาะ เจียวเฉพาะหอมแดงกับเจียวหอมแดงโรยหน้าครับมันถึงจะสุดยอด แต่ว่าบ้านผมก็ยืนนั่งเหนือแต่ว่ามันมาได้กินเมินป่ามึง มันได้กินเมินละเนี่ย
ปลาบึกปลาบึก
ป่าบึกป่าบึก เนี่ย เป็นป่าบึกไปนะ
ปลาบึกทะเลเลย
เนี่ย โอ้ต้มยำเฮานี่ครับใส่ เครื่องในบ้านเฮาแบบโอ้จัดเครื่องจัดเต็มเลยครับ ใส่แบบ เข้มข้นสดนี่แบบโล่งคอแน่นอนครับนี่ครับโอ้
เดี๋ยวนี้ใส่ที่หลัง
แล้วก็บะเขือส้มมันใส่หลังสุดเนาะ เดี๋ยวไปดูนี่กันครับไอ้ท้องหลากทรายมันท้องหลากทรายนี่ ซุก อันนี้มันคืออร่อยที่สุด ของปลาบึกเขานี่ก็ว่าได้นะเนาะต้องหลากทรายมันนี่นะครับเพราะว่า มันเคี่ยวดังกึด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  นี่ เอาบ่เอาจนซุกเนาะเพราะ
ครับผมหมกลวกครับ
นี่ครับ ต้องรอที่ตามครับ
ยัง
ย่างปลาย่างเลยครับใส่เลยก่อน
ใส่แล้ว
ซอยหอมแดงแล้วก็มะหมี่เนอะ มาแล้วครับดูปลาหมึกเขาโอ้โห
จะได้เปิ้ลเดี๋ยวก่อน
น้ำเดือดๆเลยครับ
อันเนี้ยก่อนต้มน้ำ
นี่เราดูเตาเดือดๆเลยใส่เลยครับ
เนี่ยอะไรนี่
ต้มหมดเลยก่อนหมดเลยเนาะ ครับใส่เลยครับ สุดยอด เน้นสมุนไพรแบบนักๆเลยบ้านเฮาครับ โอ้ยมันเป็นยังป่าสดของจริงครับเนี่ยบ้านห้องป่าสดๆเลย
ล้างเงินเอาหมดแดง ลายนะ
ใส่ไปเลยครับ ชุบ ใส่ไปหม้อใหญ่ๆเลยครับ นี่ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับ สุดยอดน่ากินจริงๆเลยครับดูน้ำซุปของเนื้อปลามันจะออกมาครับสุดยอดเลยครับครับต้มส้มเฮาต้มส้มปลาบึกเฮาเรียบร้อยแล้วครับ ตะกี้ดูเด่นก็ลองไล่สดดูนะถ้านี่อันนี้แบบดูแบบคลิปแบบเต็มๆครับ หนังตะกี้มันก็หนังต้องหลังซ้ายเนาะเนี่ยครับพอได้ต้องหลังซ้ายมาเขาก็เอาไปซอยบางๆนะครับ จะเอามาใส่ลาบเหมือนกันเลยปลาไหลถ้าไผ่ได้ดูในคลิปตะกี้ตอนมันสดออกนะ <laughs> ไผ่ได้ดูไล่สด <laughs> ครับ ก็ รอพร้อมที่จะปรุงนะครับเดี๋ยวต้องรอมือปรุงเอามาปรุงลาบมากๆครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลืมนึ่งข้าวค่ะเนาะ นึ่งข้าวให้น้อยนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆเฮานี่แหละกินกับลาบบ้านเฮานี่ครับ ลาบปลาบึกนะ ครับ มี FC มาเพิ่มมันกี่คนสองคนสามคนนะอันนี้น้องมาใหม่ครับน้องอย่างไรครับ น้องอย่างไร น้องตูนตูนบอดี้สแลมนะ <laughs> ครับแล้วก็ไม่น้องสาวมาตัวเนาะนี่ครับนั่นสองคนครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย นี่ครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ เกือบจะได้ตีเกือบจะเซ็ตพิธีแล้วครับหอมขนาดเลยเพราะว่า มีหอมแดงอะหอมหอมครับแล้วก็ เครื่องนั่นก็ลาบ กันแล้วละเนาะรอที่จะพร้อมปรุงอย่างเดียวนะครับนี่ให้ดูนี่หอมแดง มันต้องใส่หอมขาวหอมแดงก็เดียวกับหอมเนาะมีจนเหลืองกรอบเลยเนาะ กินกับหอยนางรมเนาะสุดยอดเลย นี่ ครับ
อยากกินนั่นเนาะยำหอยนางรมเนาะ
วันนั้นได้ขอส่งมาเหมาะ
ร้องเนี่ยเอาละ
ครับ
มาลำ
<laughs> หอยนางรมจะได้กินกับเรื่องน้ำแล้วขอให้มีน้ำจิ้มหม้อซึ่ง จริงๆถ้าเอามีโอกาสได้พูดนะเขาก็บอกขึ้นไปเก็บเองด้วยนะอยู่แถว
เดี๋ยว
แถวไหนก็ เพชรบุรีกะไอ้ลืมไปแล้ว ชะอำเดี๋ยวชะอำวันนั้นที่ไปรอบก่อน นี่ครับพริกแห้งโรงเรียน เนี่ยเอามายิงไฟนิดหน่อยนะแล้วเขาจะเอาใส่แกงส้มเขานี่ครับเวลาตักมาเนี่ยมันจะสุดยอดเลยเนี่ย ครับผมเริ่มเลยครับมาถึงหัวใจรักในการทำเมนูเขานี่นะครับ ลาบปลาบึกเนี่ยสุดยอดขนาดไหนครับเรามาดูวิธีทำครับอันนี้สูตรเมืองแต้เลยนะครับก่อนอื่นเลยเขาก็เติมนะครับ แต่มาเห็นมาเห็นครับลงไป ครับเติมผงชูรสเติมเกลือ เกลือลงไปครับ พริกลาบเอาเนอร์นี่
แต่ไป
น้ำเติมได้เลยเนาะ ที่ว่าน้ำเห็นน้ำนั่นคือน้ำซุปนะครับน้ำซุปจากการต้มปลานะครับ ครับ ใส่ไปเลย สุดแต่จังเจียงของที่ผมเห็นเปิ้นแอบใส่ตอนซับมันจะมีอย่างก็ผักที่เอาใส่ลาบนะครับเปิ้นจะซับกระเทียม กับ หอมแดงใส่ตัว ในการโรยหน้าครับครับ
เอาเรียนไปอยู่ไหนครับ เดี๋ยวผม
ฮะ
เรียนเข้าไป
เดี๋ยวแป๊บนึงกันเนาะ ใส่เลยครับใส่เลยใส่อย่างบอกเลย อ๋อใส่แล้วใส่แล้วเอาอีกก็ได้เอาเดี๋ยวจะได้เห็นสูตรแบบเต็มๆเคล็ดลับของเปิ้น เอาปลาลงไปแล้วครับ
นี่คนยาวๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม
อ๋อ มันแม่นอยู่แล้วต้องคนเข้าพริกเข้าเกลือเนาะ
พอมาเทนหันกากระ
คนต้องใช้เวลาคนแป๊บหนึ่งเลยคนมาจนมันเข้ากันเลยครับ คนไปเลยถ้ามันอันนี้มาเขาก็เติมน้ำซุปเขาน้ำซุปคือน้ำต้มนี่ครับน้ำต้มป่าเนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มเรื่อยๆครับ มันจะหอมกินเครื่องเทศกินพริกลาบของทั้งเหนือเอาเนี่ยแหละครับ เนี่ยพอมันเรื่อยๆเขาก็คนเรื่อยๆมันก็จะเหนียวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาข้าวเหนียวห่อนๆคุยกันเอ้ยลาบปลาบึกกินเนาะ ธรรมดาครับ
ห้องนางเหลนจริง
มาธรรมดาเดี๋ยวต้องน้องเลนะครับ นี่ครับ คนมาเหนียวตุ้ยๆนะครับถึงเวลาชิมได้ไงเนาะ ครับแล้วพอมันเสร็จเขาก็ใส่ผักต้นหอมแล้วก็ใส่เอาหอมแดงเจียวที่โรยหน้าเนาะก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ลาบปลาบึก ลุงเด่นก็ว่าเป็นลาบปลาบึกไปเรื่อยๆครับโอ้ขอบคุณเชฟฮอนเนอร์มาไปมาจิ้มตัวก็ เป็นเนี่ยเจ้าเราจิ้มเลย เป็นไงของรสชาติมันครับ เนี่ยเองกับว่ารับเองกันต้องให้คนอื่นจิ้มกันเนาะเดี๋ยวเราจะจิ้มดูครับ จากเกลือวะจากเกลือแล้วจางเพชรนะ เออพริกหมดนะ เอาพริกลาบละปูนใส่บ่อัน พริกลาบละปูนส่งมาให้เดี๋ยวผมบอกมาให้เพิ่มเนาะแต่จริงของเขานี่กับเพชรแต่ว่าเขาใส่เพิ่มน้อยครับ จิ้มดูนะครับเมื่อกี้ผมแอบจิ้มละ เพชรนี่ผมว่าบะจางนะแต่ว่ามันจะจางเกลือหน่อยเติมเกลือไปแล้วครับ เพชรแล้วเนาะเพชรได้แล้วเนาะ เพชรได้ละ แต่ว่าถ้าแผ่นเพชรเท่ากับ พริกขี้หนูสวนเขานี่ครับมันจะจี๊ดถึงใจดินะครับ
ยกไว้ข้างเลยเนี่ยเดินไปเดียวไว้หลังไป
เหมาะแต่เลยครับ เมนูต่อไปครับอันนี้เมนูเหล่าสำหรับบ้านนอกเขาแล้วแต่เลยนะปิ้งปลาไหลแต่มีหลายคนที่นี่ที่มากิน <laughs> นะมากเหมือนลุงเด่นไปเลยครับเออมาห้อนมือ เตาแก๊สห้อนนะครับ ปิ้งปลาไหลใส่เตาที่ว่า เตาอัจฉริยะเขาเลยนะครับ นี่เตาไร้ควันนะครับ ครับขอบคุณนะครับ BIC CLUB นะครับ BIC CLUB เชียงของนะครับสุดยอดเลยครับนี่ ครับปรุงรสชาติให้อร่อยนะอร่อยจริงๆนุ่มมันนุ่มลิ้นมันนุ่มดีขนาดนั้นเพราะมันเป็นเนื้อปลาบึกครับมันก็จะโรยผักชี ต้นหอมอันนี้เป็นซอยแบบละเอียดยิบเลยเนาะ
ครับใส่ผักไผ่ด้วยครับ
ใส่ผักไผ่ด้วยแล้วก็ผมเห็นซับหอมกระเทียมกับหอมแดงใส่ด้วยนะนี่ครับ แล้วก็ก้นกำ สุดยอดครับบิ๊กครับเชียงของนี่มาธรรมดาเนี่ยครับ บางทีเปิดไม่เอาหาเปิดก็อยากจะให้โรงเรียนเป็นโชว์ฝีมือแต่ว่าเขาเปิดไม่เอาเขาก็อยากจะให้เปิดทำเขาชิมเพราะว่าสูตรเปิ้ลนี่นะอยากจะกิมลองวัฒนธรรมนะ
รอบหน้าคือลุงเด่นครับ
ถ้ารอบสองอ่ะมาผมจัดให้ ครับ
เดี๋ยวถือควายมาเลย
นี่ครับเขียงใหญ่เขียงใหญ่เขียงใหญ่เจ้าของเขียงใหญ่
ต้องแต่งก่อนต้องแต่งเราบอกเอาใส่เอา
ครับ
โอเคพี่ FC นะ
ทางผู้นี้กำลังพาลวันครับปลาไหลเนี่ย ทางผู้นี้กำลังพาลวันกับปลาไหลกันอยู่ครับ เดี๋ยวตักพร้อมเสิร์ฟนะครับพอตอนจะเสิร์ฟมามันก็จะโรยด้วย อ๋อมันจะมีต้นหอมแล้วก็อันนั้นโรยหอมรอบกับพวกนี้อันนี้โรยหอมรอบเรือใส่ต้มครับนี่
เดี๋ยวใส่ต้มตัวโรยหน้าตัวนี้ครับ
อ๋อโรยหน้ามือเราอันที่ทอดละเอียดเนาะแล้วนี่ครับไฮไลท์ของงานของเพิ่นก็คือ หอมแดงเจียวนะครับ เขาก็จะเอาโรยหน้าอ๋อตอนจะโรยหน้าอ๋อในตอนเสิร์ฟครับ ผมว่าพุงมันอยู่ตรงไหนอ๋อ พุงมันเนาะท้องหลักซ้ายมันเนาะ
ครับผม
ท้องหลักซ้ายมันจะเอามาเสิร์ฟด้านข้างอ๋อ ยิบเลยยิบครับยิบเลยครับเอามือยิบไปแหละยิบไปเลย นี่ครับ
แหวนท้องใหญ่
นี่ครับเดี๋ยวมาดู
เป็นหาซอยแล้ว
เดี๋ยวมาดู
ขอซอยไก่
นี่ครับมาดูใกล้ๆกันเลยครับ
เขาฟองหอมด้วยเหรอ
โอ้โห
อ่าลุงเด่นไปอย่ามาเก็บพักเนี่ย
นี่ครับน่ากินนะเลยมีจะมีหนังมีต้องหลักซ้ายเนาะ แล้วก็มีหอมแดงเจียวนะครับแล้วมีพริกขี้หนูสวนอย่างโรยเหมือนกัน โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ครับน่ากินมากเลยรอพร้อมชิมกับต้มนะครับ ลาบเขาเซ็ตก็มาพร้อมต้มครับโอ้โหนี่ใส่ชีฝรั่งตัวนะครับหอมๆเลยครับ หม้อ เริ่มเพิ่มเลยนะครับนี่ ครับนาเลมาตามหลังมาครับนาเลก็มีงานกันวันนี้
นี่ก็ใจตัวกันทั้งบ้านอะไร
มีป่านินใหญ่มาขึ้น2 ตัวครับ
ร่วมญาติทั้งบ้านด้วยกัน
เอาเงินนาเลสักเบรกนะ
ลูกไหนมาก่อนเนี่ย
บิ๊กขับเชียงของครับ บิ๊กขับเชียงของยกชุดเลยครับ มี50 กว่าคนหวานนั่นเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะไปบุ๊กเชียงของด้วยถ้ามีให้เดี๋ยว
มาขนาดตัวหน่อย
เดี๋ยวรอชิมพร้อมกันเลยนะครับนาเลกับมานะครับนี่ครับ ครับสำหรับสาวๆบนถ้าเปิ้ลมากิน ถ้าเปิ้ลมากินอย่างเหรอมากินบดิบเปิ้ลกับมาคั่วกันเนาะนี่ลองดูสูตรคั่ว ไฟหม้อเดี๋ยวเป็นอย่างครับคั่วไปเลย เอาขึ้นวะเอาขึ้นก่อน กำลังใส่หม้อมันหม้อนะครับเดี๋ยวลองมาดูต้มปลาบึกกันครับ
เตา
อ๋อไก่ครับเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ลาบปลาบึกสูตรหอมมาคั่วนะครับสำหรับคนที่บ่กินดิบ
เต็มยังของเลยกัน
นี่ กล้วยก็หอมเลยนะครับ นี่ครับตักชิมเลยโอ้ยต้มปลาบึกบ้านเฮาครับ บึกเชียงของ
กินนี้กันนี่
เติมน้ำกันหน่อยก็ นี่ครับเมนูให้พญาจึมเอาไปชิมบ้าง <laughs> พญาจึมครับ ครับ นี่ครับมันต้องเสิร์ฟพร้อมแบบนี้แหละใส่ตะลิงปิงตัวโอ้โหน่ากินมากเลย ซุปฮ้อนๆครับสุดยอดเลยครับนี่นะ
ติดนาเลยลุงเด่นติดนาเลยนี่ก็เรียกเขียงควาย
นี่นะ สุดยอดนะครับสุดยอดเลยครับแม่ไป พร้อมเสิร์ฟไปเลยครับ
เต้เฮียงควาย
หม้อใหญ่ครับโอ้ น่ากินทุกถ้วยเลยครับสดฮ้อนๆเฮานี่แหละครับบ้านเฮาเลยโอ้โห ดีใจขนาดเนอร์มากินด้วยกันนี่ครับ นี่นะครับมากินบ้านเฮามันกินแบบเนี้ยพอท้องกินประเภทนี้ขันโตกหรือว่านั่งกินกันบ้านเฮาแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยขอบคุณ FC Big ครับชิงของแต้ๆนะครับนี่มาคุณจะพามาชิมดูต้องนั้นดูทีละคนต้องดูทีละเมนูครับ นี่แหละกินแบบขันโตกบ้านเฮานะครับโอ้เมนู สุดยอดครับไปลองชิมดูครับ ลุยกันเลยครับลุยเลยเลยลุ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 ย ถึงเวลาชิมนะครับ จิ้มเลยเวลาจิ้มก็ข้าวเหนียวเนาะมันถึงจะได้สุดยอดครับ
เอาเลย
นี่จิ้มกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อนๆน้ำจัดเลยเนาะกำโตๆหน่อย องค์ก็ลง องค์ก็ลงควายเนาะ กำใหญ่ๆจิ้มเลยครับจิ้มเลย
นี่ต่างหากอยู่เนาะกินเหล้านี่
เดี๋ยวเลยจะไปนั่งตัวแล้วครับ นี่จิ้มดู เนี่ยเวลากินก็ต้องแบบนี้ครับ กำโตๆเขาเลยแหละจุ๊บ นี่ครับ
โอ้ลองล้ำ
นี่ครับ มาจิ้ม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 ทุกคนเลยครับ
โอ้
เห็นเลยว่า
ลูกบ่าวกินบ่าวกิน
ถึงโอ้เดี๋ยวจะให้ดูต้ม แซ่บหรือว่าต้มปลากดนี่กับดูนี่
เค้กกินโชว์ก่อนเค้ก
นี่เห็นน้องยกเห็นน้องยกถ้วยให้ผมดูหน่อย นี่ลองดูใกล้ๆนะครับนี่โอ้โห แบบ กำใหญ่ๆนะครับ ต้องกำน้อย
อาปากกว้างๆอาปากกว้างๆ
ตักอายอย่างนี้
เดี๋ยว
เป่าก่อน
เดี๋ยวกระดูก ได้กระดูกครับ
จะเป็นบิ๊กเอเอสเดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างกับบัดดี้ผมเนี่ยผมจะไป ต้องไปดูด้วยผมอยากได้
วันนี้อย่าป้าไปเอวเลยนะ
ครับ
ห้องนี้
แต่ผมอยากได้บัดดี้ตัวยังไงไปคุ้มครองด้วย
ด้วยป้าคืนก็ไม่ยิงเปล่า
โอเคจำเลยกันยังไง นี่ท่องหลักทรายมันเนาะนี่
นี่ก็ต้องละลาย
จุ๊บแน่เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดครับผม
นี่แหละ สุดยอดเอาละครับไปตั้งกล้องกินกันเลยครับ
ไกลนะ
ครับถึงเวลาชิมนะครับเวลากินก็ต้องข้าวเหนียวร้อนๆเท่าไหร่นะดูไอมันออกครับ อุ้ยไปเลย เนื้อของปลาบึกอะผมก็ไม่ได้กินลาบมาเมื่อเนี่ยเพราะว่า
เล่นนี้ต่อ
ต้องกินกันอะไรคนแบบนี้ครับแล้วก็เนื้อมันจะนุ่ม smooth
เอาความที่
ข้าวร้อนๆ เหมาะแต่เลยเขาได้เปิดร้านอาหารได้ครับ จริงๆนุ่มนุ่มเลย
รอลุงเด่นมาร่วม
มันนุ่ม นุ่มแบบละลายในปากครับเวลากินนะครับเขาเห็นเยอะแล้วไอ้จองซูมเนี่ยเอาแบบเอาเห็นแบบทุกคน ครับเดี๋ยวผม พริกขี้หนูสวนหน่อยเวลากินมันเป็นข้าวมากเพชรหน่อยครับพริกขี้หนูสวนเขานะครับ อุ้ยสีแดงเพชรลงไปกัน แต่มันนุ่ม นุ่มละลายในปากเลยเนาะนะครับ จุ๊บ ครับเนี่ยเวลากินเข้าไป พริกหนูสวนเนี่ย นี่เปิดร้านอาหารได้ครับผมว่าโอเคแล้ว นุ่มมาก อ้ำกำ <laughs> ครับคำโตโต อ๋อครับ อ๋อครับ ตอนนี้พี่ มือต้มเลย ต้มแบบ ฮ้อนๆเลยนะครับ โรยด้วยผักเป็นต้มส้มเนาะ ปลาบึก ถ้ามาเจ้าของในร้านอาหารเจ้าของจะมีเมนูลับเนาะแต่นี่แหละครับต้มปลาบึกนี่นะครับ ถ้าไปกินร้านอาหารแถวริมโขงนะครับ เนาะ
โอ้ยน้องอยู่ตรงนี้
โอ้ สดโล่งคอครับ นี่คำโตๆหนังของปลาบึกนี่มันจะหนามากนะ มันขนาดนะครับ
ที่เราแบบปอ
ชิมดู
ว่าเอาแบบปอ
อร่อยมากๆได้ เป็นยังก็ เปิดมากินมันเฮากลัวเขาจะมาทำอร่อยมันไปสู้เปิดเดียวนี้ คลิปหน้าน้องเขาจะมาจัดการอยู่คลิปหน้าน้องเขาเป็นคนไทยน้องเดนจะเป็นคนกินนะครับน้องเดนเป็นคนทำ นะครับนี่ครับผมได้รอติดตามนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณมิตรภาพดีๆนะครับ จนผมลืมปิดคลิปไปเลยนะครับ <laughs> เจอกันใหม่เนอร์ BIC CLUB เจียงของครับขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ว่ามีให้ลุงเด่นเสมอมานะครับก็เป็น FC ตัวยงเหมือนกันเนาะ กันหลายๆคนที่ติดตามลุงเด่นมานะครับก็ยินดีท่านเลยวันนี้ที่มาบุกถึงบ้านลุงเด่นนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสก็เรียนเชิญมาใหม่เนอร์หรือว่า ผมมีโอกาสผมก็จะไปบุกทางฝั่งเจียงของครับขอบคุณ FC หลายๆคนเลยมิตรภาพลองดูรูปไปครับนี่ครับ ช่วยกันทำอาหารลาบปลาบึกสูตรนี่ ละลายในปากนะครับอร่อยมากอร่อยจริงๆนะครับ อร่อยมากๆเลยแต่คืน กินกันไปมิตรภาพดีกันเลยเหมือนมีโอกาสได้ปิดคลิปกันสักกำนะครับขอบคุณ FC เจียงของเนอร์นะครับที่มีโอกาสมาแอลเนอร์แล้วก็ มีโอกาสลุงเด่นอาจจะได้ไปแอลเจียงของต่อนะครับจะไปแอลสวนหลายๆตีเนาะขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับวิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด Subscribe ครับ นี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่นทุกครั้งที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับเราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับพอกดนี่เสร็จ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดรับแจ้งเตือนนะครับพอผมเอาคลิปลงเสร็จ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ